สวัสดีครับ วันนี้ maxnews จะมารายงานข่าวบันเทิงสดร้อนรอบวันนะครับ ด่วนปอทฤษฎีนะครับ เกิดช็อก หัวใจหยุดเต้น หลังล้างไต แพทย์ต้องปั๊มหัวใจช่วยชีวิตดูใกล้ชิดใน ICU นะครับ จากกรณีพระเอกคนดังครับ ปอทฤษฎี สหวงษ์ป่วยหนักด้วยอาการไข้เลือดออกแบบวิกฤต เกล็ดเลือดต่ำ ซึ่งเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลรามาธิบดี และต้องการเลือดกรุ๊ป A เพื่อนำมาทำเกล็ดเลือด โดยเหล่านักแสดงดังโพสต์ลง IG ส่วนตัวเพื่อขอให้บุคคลทั่วไป ร่วมบริจาคเลือดกรุ๊ป A ให้กับพระเอกปอทฤษฎี ต่อมาเย็นวันที่ 10 พฤศจิกายน 58 รองศาสตราจารย์นายแพทย์สุรศักดิ์ ลีลาอุดมลิปิ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลรามาธิบดี คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัย มหิดล กล่าวถึงอาการปอทฤษฎี สหวงษ์ ซึ่งป่วยด้วยโรคไข้เลือดออก ว่าโรงพยาบาลรามาได้รับคนไข้มาตั้งแต่เมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน เมื่อเวลา 16.00 น.โดยเบื้องต้นผู้ป่วยได้รับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลเอกชนมาตั้งแต่สัปดาห์ก่อน แต่พบว่าอาการแย่ลงจึงได้ย้ายตัวผู้ป่วยมา ตอนนี้ถือว่าขณะนี้อาการรุนแรงต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ ผู้ป่วยมีอาการตกเลือดใน อวัยวะภายในนะครับ ไตวายเฉียบพลัน ซึ่งคณะแพทย์กำลังอยู่ระหว่างให้การรักษาอย่างเต็มที่ โดยมีคณะแพทย์หลายส่วน ทั้งแพทย์ด้านโรคติดเชื้อนะครับ ด้านเลือด ด้านผู้ป่วยอาการวิกฤต ซึ่งถือว่าอาการขณะนี้ถือว่าผู้ป่วยอยู่ในช่วงที่อาการหนักนะครับ ล่าสุด 19.30 น.มีรายงานข่าวแจ้งจากโรงพยาบาลรามาธิบดีว่า ปอทฤษฎีเกิดหัวใจวาย หลังจากที่แพทย์ทำการล้างไตให้ ปรากฏว่าเกิดอาการช็อกหัวใจหยุดเต้น แพทย์ต้องปั๊มหัวใจช่วยชีวิตอย่างเร่งด่วนนะครับ และต้องดูแลอาการอย่างใกล้ชิดในห้อง ICU นะครับ